สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่กระแสข่าวดัง
ส่งกำลังใจให้ผู้จัด หน่อง อรุโณชา หลังแอดมิท รพ.กะทันหัน เรียกได้ว่าเป็นผู้จัดละครที่มากฝีมือ อย่างหน่อง อรุโณชา ที่ล่าสุดมีภาพเข้าโรงพยาบาล ทำเอาแฟนๆเป็นห่วงกันเพียบ เมื่อคุณไก่ อรรควุฒิ สุวรรณประกรณ์คู่ชีวิต ได้โพสต์รูปและข้อความลงโซเชียลส่วนตัว มีข้อความว่า ขอขอบพระคุณพี่ๆน้องๆ ผู้ใหญ่ที่เคารพรัก นักแสดงและกัลยาณมิตรทุกท่าน ที่เป็นห่วงและให้กำลังใจพี่หน่อง ผ่าตัดลำไส้อักเสบ โดยเฉพาะอย่างยิ่งทีมคุณหมอมืออาชีพ และน้องๆพยาบาลทุกคนของรพ.พระรามเก้า ทุกอย่างผ่านไปด้วยดีปลอดภัยนะครับ ตอนนี้เริ่มออกกำลังโดยการเดินรอบวอร์ดวันละห้ารอบได้แล้วครับ คุณพระคุ้มครอง อีกไม่กี่วันคงจะกลับไปพักที่บ้านต่อได้แล้วครับ กำลังใจดีมากครับ ท่ามกลางแฟนๆและชาวเน็ตต่างส่งกำลังใจให้จำนวนมาก
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องกระแสข่าวดังกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ